ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ให้บทเรียนบางอย่างเสมอ ความผิดหวังสอนให้พึ่งพาตัวเอง ไม่ฝากความหวังไว้กับใคร ความล้มเหลวสอนให้รอบคอบ ไม่ด่วนตัดสินใจไม่มักง่าย เหมือนกับที่ผ่านผ่านมา ความเจ็บปวดทำให้คุณเข้มแข็ง และทุกครั้งที่ผ่านมาได้ คุณจะแกร่ง และเข้าใจชีวิตมากขึ้น เชื่อเถอะทุกๆบททดสอบที่ต้องเผชิญ ให้บทเรียนและแง่คิดดีๆเสมอ ในบททดสอบ บางทีก็ซ่อนสิ่งดีๆไว้มากมาย ควรยินดีและยอมรับ ให้กับทุกอุปสรรคทั้งหลายในชีวิต ทำใจให้พร้อม และเผชิญหน้ากับมันด้วยสติ วันหนึ่ง คุณจะภูมิใจในความเป็นนักสู้ของตัวเอง หลังจากที่ผ่านทุกความลำบากมาอย่างโชคโชน คิดไว้เสมอว่า อุปสรรคคือความท้าทาย ยิ่งซอบัรยิ่งอดทน ยิ่งเพิ่มพูน เนื้อหาบทความปุ้ยพินนารัตน์ อันฮัมดุลิลละ ขอให้ทุกคนผ่านทุกบททดสอบไปได้ด้วยดี อามีน